หลังจากที่เมื่อวาน เฮา มึงไผอยู่ <laughs> ตั้งใจที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านที่เปิดใหม่พี่น้องเมื่อวานบ่ได้ไปมื้อนี้ก็เลย ไปแก้มือเนาะ โอเควะ แล้วก็มีอุปกรณ์ พาลูก <laughs> ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ไปดูกันว่าวันนี้ จะได้กินไหมนะจ๊ะสรุปแล้วก็ได้มากินพี่น้องโต๊ะข้างบน นะร้านเพิ่นอยู่คนหลายพี่น้องเมื่อกี้ก็คนหลาย แต่ก็ทยอยออกไปมาลองมึงมีตามสั่งพร้อม ขออนุญาตถอดแมสพี่น้อง ที่นี่ก็มีโต๊ะเดียวอยู่เทิงๆข้างหลังร้าน ร้านก็จะติดถนนหน่อยๆเพราะว่า เวลาเพิ่นเปิดใหม่แล้วก็ลอง มาซิมเบิ่งหาแต่ว่าคนหลายเด้
เอามันมีหลอดอยู่
อ่ะเหรอ <laughs> ก็ มีหลายเมนูเลยพี่น้องมีตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋น น้ำใส เย็นตาโฟผิงสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ไป แล้วก็แก้มเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใสไป แล้วก็ สั่งเป็น ราดข้าว ใช่ ข้าวหมดใช่ไหม
เอาหมด เฮ้ยยา อ่ะงั้นก็ไม่เป็นไร
งั้นก็ตัดออก
ตัดออกไปเลยเอาแต่ก๋วยเตี๋ยว
เอาแต่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใช่2ถ้วยจ้า โอ้ยเสียดายข้าวหมดพี่น้อง เอ้ยเนาะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมันจะค่อยมาซิมรอบนี้กินไปก๋วยเตี๋ยวก่อนก็ได้
เปิดแต่ดึกๆเหมือนเดิม
แกว่ามันเปิดตั้งแต่ดึกๆคุณว่าซั่นอีกอย่างหนึ่งมื้อนี้คือแบบว่ามันบ่มีร้านใดเปิดนำ เพิ่นก็สิเฮ็ดแซ่บนำหรอวะเนาะเดี๋ยวลองเดี๋ยวรอก่อนพี่น้องรอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยดูกันถ้าก็สิมาเบิ่งคนสวย
อุ้ยใช่ละสิ
แต่งตัวไป สวัสดีนะ มื้อนี้มาในธีมหยังมื้อนี้
หวาน
ธีมน้ำตาลนะคะธีมหวานๆแบ๊วๆสวยๆ
เออ
ฟ้าน เลิศสวิย
เล ศ
ดูคอลเลกชันมื้อนี้ เอวลอยเบาๆ
คอลเลคชันแบบว่า18ไหม
สิ่งที่สำคัญในการพกของก็คือกระจกค่ะเครื่องแต่งตัว มื้อนี้เราพาลูกออกมาตากแดดพร้อม
บอนะ ผ้าหลุม
พาลูกอุ๋งอุ๋งกับอันผู้นี้
อ๋อ
สิพาไปเล่นสวนสาธารณะพี่น้อง อยู่นี่ก็ อยู่ห้องก็อุดอู้นะคะอีก2วันก็จะได้เปิดงานแล้วนะจ๊ะ
อุ้ย อยากได้ยินคำนี้ด้วยค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ของแก้ม
แบบว่า
อันนี้เป็นเล็กน้ำใสจะมาก่อนแล้ว
แบบว่า ธีมโรงเรียนวัด
ตีมยังก็
ธีมโรงเรียนวัด
โรงเรียนรถ
แบบว่าอารมณ์เหมือนกินคล้ายๆข้าวต้มโรงเรียนวัด แต่ว่า หอมเห็นไหมหอมไหม
น้ำซุปหอมๆหวานๆแบบบ่ต้องใส่เครื่องเทศหยังหลาย
เออ เออเอา พี่น้องข้อยตั้งแต่มักบวงอันช้อนสั้นเด้อเออเอามาแหน่
นี่
เออ
เห็นบ่เครื่องปรุงเพิ่น
เออเออ
เฮ็ดกันสองตายายพี่น้องเอ้ยลูกค้าก็มาเรื่อยๆลงรัวลงรัวมา
เนี่ย เนี่ย มา อันดับแรกเดี๋ยวเราต้องชิมน้ำซุปกันแม่นบ่
คนเลย แต่พี่สิทื่นสองถ้วยอยู่
เพราะว่าเป็นคนมักก๋วยเตี๋ยวอุ๊ย เส้นแบบว่า
ใส่กิ้วเลยบ่
อู้ดูดิ
อื้อหือ
อืมเส้น
ชิมน้ำซุปก่อนอันดับแรก
ค่อนข้างจะเหนียว
อุ้ยคือพออันก๋วยเตี๋ยวอัน
เออที่ว่าฉันมักอะเนาะ
เอออุ้ยแบบนี้ก็เลิศดีดิ
มันมีกุ้งอันสีชมพูห่อเบาๆ
เออ
อืม น้ำซุปหวานกลมกล่อม ออกไปทางหวานมากกว่าเครื่องเทศบ่ค่อยฉุนปานใดแต่ว่า
นี่แหละคือน้ำใสเนาะ
สรุปแล้วลงโตแม่น
อืม
อืม น้ำซุปแบบนี้ อย่าปรุงหลายมันสิ
มัน
มันนัวแล้วมันแซ่บแล้วแต่ว่าเราสิปรุงเบาๆ
เออเออ
ใส่พริกน้อยๆ บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อมันหวานแล้ว อันนี้อิหยังนี่น้ำส้ม
น้ำส้ม
ใส่น้ำส้มจักสองช้อน
เดี๋ยวพี่สั่งก๋วยเตี๋ยวหนึ่งกับเพื่อนมาอีกถ้วยหนึ่ง
อันนี้พริกน้ำปลาใส่น้อยๆ
อันน้ำปลา
เค็มแล้วเด้อ พอ
<laughs>
เนี่ยส่ำนี้เบาๆปรุงน้อยๆ
ปรุงน้อยๆ
แซ่บแล้ว โอ้เบิ่งเส้น
โอ้ยของพิงมาแล้ว
มาแล้ว
เสียดายข้าวหมดมาแล้วนี่เป็นเย็นตาโฟต้มยำขอบคุณอู
ว้าว้ โอ้น้องอ๋อมันมีผักด้วยเดี๋ยวไปเอาผัก
ขอบคุณค่ะ เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปเดินเองไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ
เอาเกี๊ยวอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ทำ
เดี๋ยวฉันจะไปเอาผัก
เดี๋ยวเลยของเพียงมา แปลผัก ของเพียงมาแล้วพี่น้อง เป็น เย็นตาโฟต้มยำโอ้แต่ว่าลืมสั่งว่าเอาเส้นหยังแต่เพิ่นเฮ็ดเส้นหยังเนาะมาให้โอ้ เส้นเล็กเส้นเล็ก อุ้ยมีปลาหมึกด้วยพิเศษนี่พิเศษด้วยพี่น้อง ใส่อันซอสเย็นตาโฟแบบคือของยายาเลย เดี๋ยวก่อน พี่ไปเอาผักมา
ที่สำคัญ เนี่ย
เลิศ
ใส่น้ำตาลเบาๆ
อันนี้ของผิง เป็น เส้นเล็กเย็นตาโฟ
มาลองมาลอง
มาลองครั้งแรก
ไปว่ากับ
อันนี้คือว่าท่านปรุงอันนี้คือเพิ่นปรุงมาแล้ว
เดี๋ยวนะ
ลืมซิมน้ำซุปแบบ
เออ
original เพิ่น
ได้ไหม
เผ็ดอยู่นะพริกแก ของผิงกะกลางๆเราจะมาปรุง อะไรอีก
พอแล้วมั้ง
อุ้ยพริกเยอะอยู่
อืม
เจ้าของเขาเจ้าใส่บีพร้อม
ไป
พริกไทยหรือเปล่าวะ
กินกับอันนี้
ลาบป่ะ
จะกินกับปลาคอ
ปรุงโอเคไปกินกันเลยจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องมาบาทนี่ ปรุงแล้ว
อย่าเด้ออย่าเด้อ
มันยังเน่าอ่ะเนี่ย
จะอย่าเป่าเด้อใจเย็นเด้อ
พริกเพิ่นแบบจวดจัด อ๋อถ้าเป็นเย็นตาโฟเพิ่นสิใส่นี่ให้ ใช่ไหม
เป็นเรื่องแบบเหนียว
เส้นบ่ แกบอกว่าเส้นเหนียวนุ่ม ต้องลอง ลองเส้น
เผ็ด
อะไร
ใส่น้ำตาลน้อยเดียว อืม พอ อ่ะพี่ใส่น้ำตาล
เพิ่มน้ำตาลเพราะว่าเผ็ด ถึงใส่อีก
โอ้
เพิ่มพริกเพิ่มพริก
อืมเป็นไม่ยังไงเป็นอยู่บ่
อันนี้ถ้าเป็นอันเย็นตาโฟเนาะเพิ่นมีให้
อืมแปลกนะ
บริการตัวเองบ่
บ่รู้ว่าคิดไป
ถั่วงอก เสียดายเข่าเพิ่นเบิด
อืม เป็นผ่าน เส้นผ่าน
เส้นพัน ก็ถือว่าเอาได้
ประมาณ เจ็ด เจ็ด
เผ็ด เลิศเหรอ มีหมึกกรอบพร้อมหมึกกรอบ เขากับโหระพาบ่ โหระพากินกับหยังกระแซ่บ แต่บ่รู้ว่า ซ้ำเท่าไหร่พี่น้องอันนี้สั่งเป็นพิเศษไป เผ็ดเปรี้ยว อร่อย
ใจเย็นใจเย็นเด้อ
เป็นแบบ รสชาติบ่หนัก เบาๆ แล้วมื้อหน้าสิมาลองไอ้ ลองอิหยังก่อน ตามสั่งเพิ่นมักหม้องที่ว่าร้านข้าว ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นำกัน มักมักเพราะว่าบางเทื่อผิงอยากกินข้าวแก้มอยากกินก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ เกี๊ยวเพิ่นก็มันมัน เดี๋ยวไปขอซื้อเพิ่น เพิ่มเกี๊ยว แบ่งกัน <laughs> มีกุ้งพร้อม เอาไหม ปลาหมึกก็มี เย็นตาโฟเพิ่นใส่ถั่วป่นนำมันมัน เย็นตาโฟต้มยำ มีหมู หมึกกรอบ เส้นนึบๆ มันยังจังไอเนาะไป ชุดน้ำซุปแก้ว เผ็ดบ่ หอมนะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยเมียน ดอกไม้ เห็ดหูหนูขาว ลุงคนนี้ คนที่ตักน้ำพริกป่ะ
ใช่
อ๋อ
เป็นขายป้า เป็นขายป้า
ปลาทอดมั้ง มีลูกชิ้นปลา
มันจะไม่
เจ้าของร้านเพิ่นขายหลายอย่าง แต่กี้เพิ่นขายน้ำพริก
เคยขาย
อืม
ร้านกับข้าวนะ กับข้าว
ขายน้ำพริกแล้วก็ มาขายปลาไข่ทอด มาขายก๋วยเตี๋ยว ปลาไข่ทอดนี่น่าจะให้ลูกหลานขายมั้ง เครื่อง แน่นๆ มีลมอยู่พี่น้องแต่ว่าแดดครับ ออกจากห้องมา แดด อยู่แต่ห้องไรกะสิเป็นแนวอื่น สิไปหาปูสาดนอนเล่นสวนสาธารณะแถวนี้แหละพี่น้อง พอได้ประหยัดค่าไฟเนี่ย ขอบสระ พาอุ๋งอุ๋งกับพวกนี้ ไปนอนเล่น สวนสาธารณะ เพิ่นอาจจะเป็นคนเลยนะ ฟังจากลักษณะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง ว่าสิจัดสองถ้วยบ่ไหว อิ่ม พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวคือเก่า บ่มีเบื่อพี่น้อง ไม่เคยเบื่อนะจ๊ะ เอา รักช้างน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะจ๊ะ กะ love you love you อย่าลืมกด Subscribe ให้เป็นพยาบาลคือเก่านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย